สิ่งที่ผู้เล่นใหม่นะครับจะต้องมีก่อนที่เราจะเล่นเกม TSX Online ครับสำหรับเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน Play to Earn นะครับเป็นเกมของค่าย PlayPark เอาละครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ดาวน์โหลดมาเล่นแล้วสำหรับ ซี บี ที นะครับหรือถ้าเราอยากจะรอเล่นนะครับตัวเกมที่เปิดจริงเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีจริงๆครับเริ่มแรกเนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวผมนี้ได้จับผ่านเพื่อนนะครับไปดูทั้งหมดเลยครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรและเราจะต้องมีอะไรก่อนครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLGamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละฮะสำหรับเริ่มแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยเริ่มแรกก็คือในส่วนของวิญญาณครับวิญญาณเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับในทิศทางของการเล่นของเรานะครับว่าเราจะไปเล่นในสายไหนนะครับสองนะครับคืออะไรก็คือในส่วนของขุนพลนั่นเองครับซึ่งขุนพลเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวหลักหรือคีย์หลักเลยนะครับว่าเราจะเล่นไปในแนวไหนลักษณะแบบไหนนะครับจากขุนพลที่เรามีครับอันดับแรกเนี่ยที่เราต้องมีนะครับก็คือขุนพลคู่กายของเรานั่นเองครับซึ่งหนึ่งทีมสามารถจัดได้สี่ตัวละครนะครับที่จะเอาออกไปผจญภัยกับเรานะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มต่างๆใน map ต่างๆนะครับที่เราเนี่ยเลือกฟาร์มตามธาตุได้เลยนะครับเกือบไม่ได้เลยนะครับการฟาร์มของเราเนี่ยมันก็จะยากไปเลยนะงั้นก็แสดงว่านะครับสองอย่างเนี่ยมันต้องควบคู่กันนะครับวิธีการเช็คนะครับเราเนี่ยได้อะไรและเราได้วิญญาณอะไรและเราได้ขุนพลอะไรนะครับก็คืออย่างเช่นนะครับถ้าเราจะเล่นจูร่งเนี่ยจูร่งนะครับก็คือธาตุลมนะเราก็ต้องหาในส่วนของขุนพลเนี่ยที่เกี่ยวกับธาตุลมนะครับมาใส่แล้วตัววิญญาณนะครับตัววิญญาณธาตุลมเนี่ยมันก็จะให้ skill นะครับตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม skill นะครับก็จะสามารถนำเข้ามาใส่ตัวขุนพลของเราได้นะครับและไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า skill ต่างๆนะครับอ่าค่า status ต่างๆเห็นไหมถ้าสมมุติว่าผมถอดออกนะครับ skill ขุนพลเนี่ยก็จะหายไปเลยตรงนี้นะแต่ถ้าผมใส่เจ้าตัววิญญาณตรงนี้ไปนะครับนี่ skill ตรงนี้สำหรับขุนพลนะครับมันก็มีนะและสามารถนะครับใช้ skill พวกนี้เนี่ยไป combo กับตัวละครของเราได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมี skill combo อยู่นะครับอันนี้ขอพูดอีกใน ลงรายละเอียดอีกรอบนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือสองอย่างนี้นะครับและยังไม่พอครับสิ่งที่เราจะต้องมีจริงๆนะครับสำหรับในช่วงเริ่มเล่นนะครับช่วงเริ่มเกมนะไม่ว่าจะเป็นเริ่มเกมหรือว่าไม่เล่นไม่เริ่มเกมนะครับเราต้องมีจริงๆก็ของสวมใส่ต่างๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นของพวกอาวุธเทพแบบนี้นะครับเราก็สามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะของอาวุธเทพที่จะต้องใส่กับตัวละครของเรานะครับหรือไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆที่จะต้องใส่กับตัวขุนพลนะครับนี่เราก็ต้องหาให้ขุนพลใส่ด้วยนะครับอ่าถ้าอยากจะให้ขุนพลมันตีแรงตามสายที่เราจัดไว้นะครับอย่างเช่นริปโป้เนี่ยเป็นสาย damage อย่างนี้นะครับผมก็จะหาตัวอาวุธนะครับที่เป็นเป็นชื่อของริปโป้นะครับมาใส่แบบนี้เราจะหาแบบนี้เนี่ยได้อย่างไรนะครับซึ่งอาวุธนะครับของขุนพลเนี่ยมันมีชื่อของใครของมันอยู่แล้วใช่ไหมอ่าทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าเราจะหาพวกนี้เนี่ยมันหายากหาง่ายยังไงนะครับนี่คือเซิร์ฟ ซี บี ที นะครับเรามาลองดูนะอันดับแรกครับเราจะไปหาตัวขุนพลกันก่อนครับก่อนที่เราจะไปหาวิญญาณนะครับขุนพลเนี่ยเราก็ต้องมาทำการสุ่มกาชาตรงนี้ก็ได้ครับผมตรงจับสุขสันต์นะครับอันดับแรกเนี่ยขุนพลตรงนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ลักษณะนะครับอยู่สามลักษณะนะในการที่เราจะสุ่มขุนพลได้นะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเราจะเสียในส่วนของเงินนะครับเงินที่เราหาได้ตรงนี้คือมันหาง่ายอยู่แล้วเขาจะ reset นะครับหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งนะหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งนะครับเราสามารถกดได้และเขาก็จะสุ่มขุนพลให้กับเรานะครับหนึ่งครั้งแต่ถ้าเรานะครับสายเติม สายเติมเนี่ยจะต้องเติมในส่วนของตำลึงทองตรงนี้มานะครับเราก็ต้องสุ่มหาขุนพลที่เราต้องการก่อนนะครับหรือเราไม่ได้ตรงนี้มันก็จะมีอีกช็อตหนึ่งนะครับที่เราจะต้องไปหาอ่ะเดี๋ยวผมไปตาม step นะครับ step แรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะสุ่มนะครับเราจะต้องเสียตำลึงทองเนี่ยอยู่ประมาณเก้าร้อยจะเราสุ่มได้หนึ่ง roll ก็คือสิบขุนพลที่เราจะสุ่มได้นะครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นตั๋วกาชานะครับก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากเกมนะครับโดยการทำภารกิจต่างๆเคลียร์ quest รายวันนะครับโอเคครับผมจะสุ่มในส่วนของขุนพลก่อนอันดับแรกเนี่ยเราต้องหาขุนพลที่ไปตามทิศทางนะครับเอาเป็นว่าตามงบประมาณของเราแล้วกันหรืออาจจะเปิดเกมมาเขาอาจจะให้ตั๋วสุ่มฟรีก็ได้นะครับอ่าเราก็อาจจะเป็นทิศทางในการเล่นเราแหละเพราะว่าเราจะได้ขุนพลนะครับของเราเนาะกดไปเลยครับสุ่มสิบทีมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการสุ่มเนี่ยมันก็จะมีวิธีสังเกตอยู่นะครับตัวไหนที่มันแบบเก่งๆนะมันจะมีแสงนะ เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับตึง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  อะไรที่มันแบบว่าเป็นแสงแบบนี้นะครับเออมันก็แบบประมาณเก่งนั่นแหละแต่มันก็จะมีแค่บางตัวนะครับที่มันเก่งๆจริงๆนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวละครที่ดังๆใช่ไหมอย่างเช่นกวนอูนะครับจูล่งซุนกวนอย่างนี้ก็เก่งหมดนะครับแล้วแต่เราจะเล่นไปทางทิศไหนนะอ่าอย่างเช่นลิปโป้นะครับถ้าเป็นลิปโป้เดี๋ยวก็ตัวที่เก่งที่สุดแหละอ่าถ้าถามนะเอาเป็นแบบว่าส่วนตัวในการเล่นนะครับมันก็แล้วแต่เราจะเล่นไปในทิศทางไหนแล้วก็ธาตุอะไรมากกว่านะครับอ่าทุกตัวเนี่ยก็เก่งหมดแต่ถ้าเราสุ่มแบบนี้นะครับมาแล้วเราไม่ได้ใช้งานนะครับอ่าเราไม่ได้ใช้งานส่วนใหญ่อะตัวตรงนี้เนี่ยถ้าคนที่ดวงไม่ดีจริงๆแหละมันก็จะไม่ออกตัวที่มัน เก่งๆอ่ะนะครับผมเราจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมอ่ะเริ่มแรกครับถ้าเราไม่ได้ใช้นะมันจะออกมาเป็นคัมภีร์แบบนี้ครับถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยให้เราแยกส่วนเลยครับเตียวก๊กได้ใช้หรือเปล่านะครับแยกส่วนไปเลยนะอย่างเช่นของผมนะผมไม่ได้ใช้เนี่ยผมก็จะแยกส่วนนะครับอ่าเตียนอุยแยกไปเลยครับ เวลาเราแยกตรงนี้เนี่ยเราจะได้อะไรใช่ไหมเนี่ยมันจะได้ชิ้นส่วนขุนพลครับ สี่พัน นะตัวละ สี่พัน นะครับแต่ถ้าเราได้ตัวที่เราใช้นะเก็บไว้ครับแล้วก็ได้ตัวที่ซ้ำเก็บไว้ครับตัวที่ซ้ำเนี่ยเอาไปทำอะไรครับก็คือการอัพดาวนะครับให้กับตัวขุนพลเรานะแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ย่อยกันไปเลยอย่างนี้นะครับอ่าซุนกวนได้ใช้หรือเปล่าเอ้ยซุนกวนเหมือนจะได้ใช้นะครับเก็บไว้ก็ได้นะไว้อัพก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แยกส่วนไปครับตัวไหนที่แบบผมเล่นมาแล้วผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อย จะเข้ากับทีมนะผมก็เอาออกนะครับอ่าอย่างเงี้ยเอาออกเอาออก ตัวไหนที่เก่งผมก็เก็บไว้อ่าเตียวเซียนได้เก็บไว้เฉยๆนะครับไม่ได้เก่งนะ <laughs> เก็บไว้เฉยๆนะครับอ่าแยกส่วนได้นะถ้าเราอยากจะเอาไว้ใช้นะครับเราก็เปิดใช้งานได้ครับพอเปิดใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะต้องไปหาต่อมาครับ อย่างที่เรารู้นะว่าขุนพลเนี่ยมันต้องหาทั้งสี่ตัวที่เป็นแบบตัวที่ใช้งานจริงๆนะครับต้องหาทั้งสี่ตัวให้ครบเลยนะครับพอหาสี่ตัวครบเนี่ยเราจะไปหาอะไรต่อใช่ไหมก็คือในส่วนของวิญญาณนะครับนี่วิญญาณนะแต่นะครับถ้าสมมุติว่าขุนพลที่เราหามาได้เนี่ยมันยังไม่ถูกใจนะครับแล้วมันหายากแล้วเราแบบหมดงบประมาณค่อนข้างเยอะใช่ไหมเราจะไปหาที่ไหนต่อครับให้เรามาที่โหมดคำว่าเตาครับผมเตาเนี่ยมันจะมีสองส่วนครับร้านค้ากับร้านค้าทองคำครับผมแนะนำว่าให้เรามาที่ร้านค้าทองคำครับเพราะว่าร้านค้าทองคำเนี่ยเวลาเรา reset หานะครับหาขุนพลเราเนี่ยมันจะมีตัวที่แบบเจ๋งๆอยู่ตรงนี้ครับผมให้เรานะ เราก็จะเห็นข้างล่างนะครับชิ้นส่วนขุนพลเนี่ยเอามาจากไหนเราเอามาจากที่เราย่อยเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราสุ่มมามันแบบว่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่ตัวที่เราใช้นะครับมันก็จะย่อยเป็นเศษอย่างเงี้ยเราก็เอาเศษตรงนี้แหละมาแลกนะครับมาแลกในส่วนของขุนพลเรานะ อย่างเช่นนะครับผมจะ refresh ให้เพื่อนๆดูนะซึ่งการ refresh นะครับอย่าลืมนะเราต้องใช้ตัวคำสั่ง refresh ด้วยทองคำก็คือป้ายทองคำครับเราจะได้จาก quest รายวันนะ อย่างน้อยก็คือได้แหละอ่ะหนึ่งวันต่อหนึ่งชิ้นนะครับก็เก็บสะสมไว้ก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบว่าเราไม่ค่อยมีงบหรือสายฟรีก็เก็บสะสมนะอันนี้เป็น item สำคัญเลยนะครับก็ไม่มีตัวที่ใช้นะครับถ้าไม่มีตัวที่ใช้เราก็ต้องใช้ทำการ reset นะครับเพื่อแบบว่าเป็นตัวที่เราได้ซ้ำอีกนะครับเราก็ต้องแลกไว้นะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ตรงนี้นะก็ไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของการสวมใส่ครับสวมใส่เนี่ยเราสามารถหาของนะครับไปใส่ให้กับตัวขุนพลเราได้นะ หาได้นะครับหาได้แต่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับไอ้สำหรับของชิ้นชิ้นนี้นะเพราะว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าเป็นอาวุธนะครับแต่ถ้าเป็นพวกชุด เครื่องแต่งกายแบบนี้ก็สามารถแลกไปได้นะครับ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าเราสามารถแลกไปใส่ให้กับตัวขุนพลเราได้นะครับ เราต้องดูว่าขุนพลเราเน่ะมันมาสายไหนนะครับ อย่างเช่นกางเกงนะครับ ป้องกันยี่สิบสี่ว่องไวลบสามนะครับ เออขุนพลเรามันช้าหรือเปล่า มันไวหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะ อย่าเพิ่งแบบว่าไปซื้อนะครับ อันนี้ไฟนะครับ การโจมตีไฟบวกหนึ่งเลยนะ ก็สามารถนำไปใช้กับ เอ่อริปโป้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูริปโป้นะ อย่างเช่นนะ ริปโป้มันธาตุไฟนะอ่าริปโป้เนี่ยผมยังไม่ใส่เนี่ยผมสามารถซื้อให้กับริปโป้ใส่ได้นะครับกดที่เตานะครับ ของสวมใส่อ่าร้านค้าทองคำอ่าเนี่ยแลกหนึ่งร้อยเองนะครับ ก็แลกมาเลยนะซื้อมาเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะนี่นะครับ เราก็ใส่ให้กับริปโป้ได้ครับสวมใส่ปุ๊บ อ่าเห็นไหมพอใส่ให้กับริปโป้ครับผมนี่ริปโป้ก็ได้ธาตุไฟมาบวกหนึ่งด้วยแล้วก็โจมตีสิบหกนะครับริปโป้ก็จะเก่งขึ้นนะก็จะแรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ตรงนี้นะ แต่ว่าเอาเป็นว่านะครับของสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตรงไอเทมจุตินะครับ ก็คือเราต้องใส่ตอนที่จุติใช่ปะตัวนี้แหละจะสำคัญนะครับ เพราะว่าจะเอาไปใส่กับตัวขุนพลของเรานะครับ เราก็ต้องมารีหาตัวที่ เราใช้นะครับ ขุนพลตัวไหนที่เราใช้สี่ตัวเนี่ยหลักๆเลยนะครับ เราก็ต้องหานะ อ่ะมันจะมีตัวแบบว่า คือมันหายากจริงนะ ตัวที่เราใช้ขุนพลที่แบบว่าเก่งๆอ่ะ เหมือนเขาล็อกไว้นะครับ คืออย่างเช่นผมใช้ริปโป้ใช่ไหม เอ่อของประดับริปโป้เนี่ยสร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะออกยากมากครับผมนี่ดูนะร้อยกว่าครั้งเลยนะยังไม่ออกนะ อันนี้เซิร์ฟ ซี พี ที เนี่ยมันแบบว่ากดแบบฟรีกระจายเลยครับเขาแจกทุกวันอยู่แล้วนะแล้วก็กดหาอย่างนี้ครับอ่าเพราะว่าเราจะเอาขุนพลเราเนี่ยไปจุตินะ เราต้องหาสร้อยมาใส่ได้ครับ ไม่งั้นมันไม่เก่งครับ อืมมันเก่งแหละ แต่มันเก่งไม่สุดนะ ของมันต้องมีนะครับ วิธีการหาขุนพลหลักๆ คือเขาหาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้ได้ตัวที่เราต้องการจริงๆก็คือ เราสามารถไปเช็คที่ตลาด Marketplace ก็ได้ครับ ตัวไหนที่ราคาแพงเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้แหละมา reset นะครับ แล้วค่อยมาแลกนะครับ พอเราแลกเราสามารถมิ้นเอาไปขายเป็น Marketplace แล้วก็สร้างรายได้ได้เยอะพอสมควรนะ ตรงนี้แหละจะเป็นตัวที่หลักๆเลยนะครับ ที่จะเป็นตัวหารายได้ก็ได้นะครับ นี่เจ้าผู้ปีศาจนะครับ นี่ถ้าเราใช้นะเอาเลยนี่ของสำคัญนะครับ เราก็จัดมาเลยนะ ตัวนี้คือตัวเก่งนะครับ ตัวเก่งนะนี่ตัวนี่คือตัวเก่งนะที่ผมเล็งไว้อยู่นะครับ ยังไงผมก็ต้องแลกอยู่แล้ว กวนอูนะครับ สามารถเอาไปเพิ่มดาวให้กับกวนอูได้ด้วย ก็ซื้อเลยนะครับ แต่ว่าแต้มตรงนี้ไม่พอ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าแต้มไม่พอเนี่ยต้องมาจับสุขสันต์ครับ แล้วก็ เหมาตู้นะครับ นี่ใช้ตำลึงเลย ใช้ตำลึง คือได้ตัวไหนก็ช่างนะครับ ตรงนี้นะ คือเราต้องการเอาไปย่อย เออ ตรงนี้อ่ะคือไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่เราเนี่ยอยากจะเปิดนะครับ เปิดปุ๊บเผื่อมันแบบว่าได้ตัวซ้ำอีกอ่ะ เออ เผื่อได้ตัวซ้ำนะครับ นี่ก็เกลือนะครับ เกลือล้วนๆนะ ปึ๊บ นี่ก็เกลืออุ้ยได้ตังไปอีกนะครับตังไปก็สามารถนำไปขึ้นดาวได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นดาวให้เพื่อนดูเลยให้เรานะครับไปเลือกก่อนนะเลือกตัวที่เราอยากจะขึ้นดาวเนี่ยตังไปนะครับตังไปเนี่ยสามารถขึ้นหกดาวได้เสริมแกร่งไปเลยครับ เห็นไหม เนี่ยเราเราสุ่มได้เมื่อกี้นะครับตัวที่ซ้ำใช่ไหมนี่เราสามารถขึ้นดาวได้ครับเพราะว่ามันใช้ สองตัวนะครับสองตัวสามารถเสริมแกร่งได้ครับเป็นหกดาวไปเลยเพื่อนเห็นไหมเรียบร้อยครับหกดาวครับตังไปโคตรตึงแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกวนอูครับตัวไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้ก็คือต้องระวังด้วยนะครับเผื่อแบบว่าเป็นตัวที่เราใช้นะเออ ตัวไหนที่ไม่ใช้ก็อย่างนี้นะครับซุนกวนนี่อืมอยากใช้ว่ะซุนกวนว่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อแบบว่าอยากปั้นนะ เผื่อแบบไม่มีอะไรทำอะไรแบบนี้ <laughs> อ่ะเต็มแล้วนะครับเราก็แยกส่วนครับปึ้งได้สี่หมื่นนะครับนี่ครบแล้วแล้วก็สามารถนำไปเอาแลกนะครับนี่ตรงนี้ได้นะ สามารถนำไปแลกตรงเตานะครับแล้วก็ร้านค้าทองคำ แล้วเราก็แลกขุนพลที่เราต้องการนะครับก็คือนี่เลยกวนอูนะครับเราก็ไปขึ้นดาวกวนอูได้ครับนี่เห็นไหมมันยังไอ้นี่อยู่นะครับยังใช้เงินแบบธรรมดาอยู่นะนี่ยังใช้ชิ้นส่วนธรรมดาครับ พอดาวที่สามเห็นไหมมันจะเริ่มใส่แล้วนะครับกวนอูเข้ามาแล้วอ่าเราต้องมีกวนอูแล้วถึงขึ้นสามดาวได้นะครับและจากนั้นก็ดาวที่หกนะครับมันถึงจะไปขึ้น มันต้องการกวนอูสองตัวนะครับนี่เห็นไหมเออสิ่งที่เราต้องมีครับอ่าขุนพลมาแล้วนะครับเราจะไปทำอะไรต่อสิ่งที่เราจะต้องทำครับต่อมาเลยง่ายๆเลยครับก็คือวิญญาณเราต้องไปสุ่มวิญญาณทีนี้นะครับวิญญาณเนี่ยสมมุติว่าผมนะครับได้ตัวขุนพลตามที่ผมต้องการแล้วมีธาตุลมมีธาตุไฟนะครับมีมืด แล้วก็มีลมนะครับจูร่งนะผมอยากจะหาตัววิญญาณนะครับที่เป็นธาตุให้มันตรงและเป็นตัวที่มี skill แบบเด็ดๆนะครับที่จะสามารถนำ combo กับเราได้นะครับ skill เด็ดๆที่สามารถนำ combo ได้เนี่ยผมเล่นสาย skill ลมนะครับก็หมายความว่าถ้าเป็น skill ลมนะครับที่ร่วมโจมตีได้อย่างนี้ครับยิ่งเรามีวิญญาณนะครับที่มี skill เหมือนเรามันก็จะ combo ง่ายครับเพราะว่าร่วมโจมตีได้ก็คือสามารถ combo ได้เราจะทำให้เรากับขุนพลนะครับเก็บเลเวลได้ไปพร้อมๆกันครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ใคร last มอนก็คือจะได้ อี พี เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับจะได้เยอะกว่างั้นก็แสดงว่าถ้าเราสามารถทำ combo ระหว่างตัวเรากับขุนพลได้ครับเราจะได้ อี พี พร้อมกันเท่ากันเลยครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า อี พี ตัวนั้นเนี่ยหนึ่งร้อย อี พี ถ้าเรา combo กับ ขุนพลเราได้ขุนพลเราก็จะได้หนึ่งร้อยเราก็ได้หนึ่งร้อยนั่นเองครับมันก็จะตัวไหนที่เป็นค่าว่องไวอ่ะเขาจะเอาไปใส่กับขุนพลนะเพราะว่าค่าว่องไวเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญครับว่องไวคืออะไรครับว่องไวคือการออก skill ก่อนนะครับเพราะเกมมัน turn-based ใช่ไหมถ้าใครมีความว่องไวเยอะเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill ก่อนได้นั่นเองนะ นี่คือตัวผมนะครับตัวผมเนี่ยว่องไวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเองนะครับดูดิ <laughs> ร้อยสิบสาม แต่ลิปโป้เนี่ยมันปาไปแล้วนะครับ อันนี้คือไม่ดีนะ ผมบอกไว้ก่อนไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีนะทำให้ combo มัน combo ยากมัน combo ไม่ได้นะครับ แต่มันก็มีวิธีนะที่จะให้แบบว่าความว่องไวของมันอะต่ำลงมาได้ให้มันเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราไม่เสริมความว่องไวให้กับตัวเองนะ แต่เสริมเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ damage เราจะน้อย เราก็ไปถ่วงน้ำหนักให้กับตัวลิปโป้ได้นะครับ เพราะว่าลิปโป้เนี่ยมันเกินเราไปเยอะแล้วลิปโป้เนี่ยต้อง เกินเราได้แค่ หนึ่งถึงห้า เท่านั้นเองนะครับ นี่คือค่าว่องไวนะครับ เห็นไหมลิปโป้กับตัวผมเนี่ยทำ combo กันนะครับ ปึ้ง ปึ้ง เห็นไหมพอทำ combo แบบนี้เนี่ยค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสอง คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนพลและก็เรานะ เป็นอย่างนี้ นี่คือระบบ combo นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะหาวิญญาณมาใส่นะครับ ให้กับขุนพลของเราเพื่อที่จะเกิด combo เราไปที่วิญญาณครับ วิญญาณเนี่ยจะต้องใช้นี่นะครับผมเหรียญนี้นะ เออ เหรียญสุ่มนะ คือเหรียญสุ่มวิญญาณนี่บอกเลยนะครับ ถ้าไปเติมหาไม่ได้นะ ถ้าเปิดจริงนะครับ ต้องใส่เติมจริงๆนะ สีขาวเนี่ยทำการหลอมก่อน เพราะว่าสีขาวเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ แล้วก็หลอมเลยครับ อ่า หลอมให้เป็นเขียวนะ อ่า ขาว ขาวก็คือขาวต่อไป แต่ถ้าเขียวก็โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับ เขียวก็จะได้เอาไปขึ้นฟ้านะ หลอมนี้ก่อนครับ เพื่อที่แบบว่าเอากระเป๋าให้มันว่างนะครับ เราไปที่ตัวหลักกันก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวหลักของผมนะ ก็คือผมลิปโป้ใช่ไหมอ่า ผมลิปโป้ผมได้ฟ้ามาแล้ว อุ้ย ได้ฟ้าซ้ำด้วยสองตัวครับ ได้อยู่นะ อันนี้สายธนูไฟนะ ถ้าใครเล่นสายเวทนะครับ อันนี้จะชอบมาก เพราะว่ามีมี skill นะครับ skill โจมตี combo นะ เป็นธนูไฟนะครับ เออ อันนี้กระบี่บินนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกผมไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ กระบี่บินกับเพลิง ไร้ต้าน อืม เอาจริงๆ ผมชอบตัวนี้ดีกว่านะครับ ผมชอบตัวนี้นะ เราไปเพิ่มดาวให้มันก่อนนะครับ ถ้าเราได้ตัวซ้ำนะ อย่างเช่นของผมนะครับ ได้ตัวซ้ำแบบนี้ใช่ไหม ถ้าผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ให้กับเจ้าตัวริปโป้นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็เอามาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มดาวนะ นี่เห็นไหมกลายเป็นหนึ่งดาวนะครับ นี่ก็บวกหนึ่งนะ ก็เป็นหนึ่งดาวเรียบร้อยนะครับ เราสามารถทำได้ห้าดาวนะครับ ในการบุกฝ่านะสองดาวนะครับ ทีนี้เราจะขึ้นสองดาวนะ ดูนะปึ๊บ เรียบร้อยครับเอเรามีสองดาวแล้ววิญญาณ เห็นไหมครับสองดาวเราขึ้นสองโอเคครับ จากนั้นนะ คือเมื่อกี้นะ ถ้าเราได้ตัวซ้ำอ่ะ เราจะเอาไปใช้ skill ก็ได้ ถ้า skill มันตรงกันนะครับ ถ้า skill ตรงกันเนี่ย เราสามารถเอาวิญญาณของเราเนี่ยที่ตัวที่มันซ้ำกันนะครับ มาอย่างนี้ได้นะ เพิ่มทักษะนะครับ แต่ skill มันไม่ตรงกันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ skill ไม่ตรงกันก็คือเราไปเพิ่มดาวนะ ถ้าสมมุติว่านะครับ เราเนี่ยได้ตัวซ้ำกันแล้ว แต่เรามี skill ที่มันเหมือนกัน เราสามารถเพิ่ม level skill ให้กับวิญญาณของเราได้นะครับ เรามาอย่างนี้นะ เห็นไหม แล้วตัวนี้เนี่ยมันมี skill อยู่เหมือนกันนะครับ วิชาย่อเล็กใช่ไหมนี่เห็นไหมวิชาย่อย่อเล็กของเรามันจะเป็นเลเวลสองนะครับ แต่ skill ที่มันไม่ซ้ำกันเนี่ย คือตัวที่เราเอามาอัพเนี่ยมันจะหายไปเลยนะ ตัวนี้ก็จะหายนะครับ ลองชั่งใจดูดีๆนะครับ ว่าตัวไหนมันคุ้มค่ากับไม่คุ้มค่านะ skill ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยถ้าเราอัพไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ขอแนะนำว่าอย่าไปทำนะ ผมแนะนำว่าให้เราไปเพิ่มดาวดีกว่านะครับอ่าสมมุติว่าผมเล่นโจมตีสลบใช่ไหมว่ามัน stun ใช่ไหมผมก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มเป็นสองดาวเนี่ยมันจะคุ้มกว่าใช่ไหมครับอ่านั้นแหละครับ นี่คือวิธีเลือกนะ อันนี้เราทำไว้แล้วนะครับสำหรับริปโป้ริปโป้เรามีใช้แล้วนะครับ แต่ skill เราเนี่ยมันยังไม่ถูกใจนะ มันยังไม่ถูกใจสำหรับ skill อ่าธนูนะครับ แล้วก็ skill ธนูเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่กับริปโป้ด้วยเหมือนกันนะครับริปโป้ก็จะสามารถใช้ skill ธนูไฟได้ ถ้าเล่นสายเวทเนี่ยยังชอบเลยนะครับ ตัวนี้นะ เออ แต่เราสามารถนำไปขายตลาด trade ได้นะ ถ้าเราได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่ ก็ลองทำดูนะครับสามดาวสี่ดาวก็ว่ากันไปนะกวนอูกวนอูเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับ เราก็ดูดีๆนะว่าเราใช้เล่นตัวอะไรนะครับ มี skill อะไรที่แบบนี่อันนี้ได้นะครับโจมตีแบบกระจายนะครับ ให้กวนอูใส่ได้นะสีเขียวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบไปเลือกสีฟ้าก็ได้ สีเขียวตัวนี้เด็ดนะ เพราะว่า skill ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ skill อ่าโจมตีกระจายนะครับ อันนี้เอาไปใช้ฟาร์มได้เว้ย มันเป็นสีเขียวก็จริงนะ แต่มันเป็นสีเขียวที่เราสามารถใช้แบบยาวได้นะ ตัวนี้นะ ค่อยหาตัวสีฟ้านะครับ ที่มันมี skill เหมาะๆค่อยเอามาใช้ก็ได้ครับ นี่เห็นไหมเรามาบุกฝาเล่นครับ เออ ตัวนี้ก็เก่งนะ นี่เห็นไหมสี่สามดาวแล้วว่ะ โคตรตึง นี่สามดาวครับเรียบร้อย อ่า ก็อันนี้เอาไปใส่กับ กวนอูนะ เออ ให้กวนอูแบบ พอเราแบบปลดล็อก skill ได้นะครับนี่ combo นี่โคตรเท่เอาว่ะ อันที่เหลือก็หลอมครับ หลอมหลอมให้หมดเลยครับ อาวุธนะครับ เราต้องหาให้ขุนพลใส่ด้วย อ่า ขุนพลเราเนี่ย มันยังไม่มีของใส่เลยนะครับ เราต้องไปหาของให้กับขุนพลเราใส่ด้วยนะครับ หรือเราใส่ของกากที่เราฟาร์มได้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีงบนะ แต่ถ้าคนมีงบเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นจริงๆนะ อืม เราก็สุ่มอาวุธพิเศษก็ได้นะครับ มันใช้ สองพัน ตำลึงใช่ปะปึ๊บ นี่เราสุ่มมาเลย และเราก็ต้องดูชื่อด้วยนะครับ ว่ามันตรงกันกับ ขุนพลของเราหรือเปล่าปึ๊บ เปิดออกมา เปิดออกมา ปุ๊บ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 อืม ขวานตั้งโต๊ะก็มา ขวานผิง เจนมิ่ง เล่าปี โอ้โห เล่าปีมาเฉย แต่ผมไม่มีตัวครับ เล่าปี สิ่งของที่เราย่อยมาเนี่ย มันก็คือเศษชิ้นส่วนตรงนี้ใช่ปะถ้าเป็นอาวุธเนี่ย มันใส่เฉพาะตัวเรานะครับ แต่ถ้าเป็นอาวุธขุนพลเนี่ย มันต้องสำหรับชื่อเลย แต่ของอย่างอื่นคือเราสามารถใส่ได้นะครับ เราเลือกเอาเลยว่าเราอยากให้ของตรงนั้นเนี่ยคือของอะไรนะครับ นี่ป้องกันว่องไวลบสามไม่เอานะครับ ผมอยากให้ขุนพลของเราเนี่ยมันมี เฮ้ยนี่ ธาตุดินว่ะธาตุดินผมไม่ได้เล่นนะครับ โอ้เสียใจมากธาตุดินโจมตียี่สิบสองเลยนะ แต่เรานะครับสามารถ refresh ได้ครับ ถ้าเราไม่อยากต้องการ ถ้าเราจะ refresh เนี่ยให้มาตรงร้านค้าทองคำนะครับ มันจะดีกว่านะ ก็ให้เราเลือกก่อนนะครับ ว่าเราอยากได้อะไรนะ สมมุติว่า ตัวที่มันเด็ดๆนะก็คือตรงนี้นะครับธาตุน้ำอืมก็แนะนำเลยว่าวิธีง่ายๆนะให้เราสังเกตที่สีนะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะแพงนะถ้าเป็นสีเขียวมันก็จะต่ำลงมาเห็นไหมตัวไหนที่เป็นค่าว่องไวอ่ะเขาจะเอาไปใส่กับขุนพลนะเพราะว่าค่าว่องไวเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญครับว่องไวคืออะไรครับว่องไวคือการออก skill ก่อนนะครับเพราะเกมมัน turn-based ใช่ไหมถ้าใครมีความว่องไวเยอะเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill ก่อนได้นั่นเองนะต้องห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งถึงห้า นะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานหลักๆนะเอาละครับนี่ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ครับว่าเริ่มแรกเนี่ยถ้าเราเล่นมาเราต้องไปเตรียมอะไรก่อนนะครับและเราถึงจะรู้ว่าแนวทางของการเล่นของเรามันคืออะไรนะครับโอเคฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ